สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นบทที่ 3 นะคะ บทสุดท้ายของ การใช้โปรแกรม Microsoft Office Word 2003 ค่ะ ในบทนี้นะคะจะเป็นการแทรกผังองค์กรค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราเปิดเอกสารเปล่าขึ้นมา แล้วก็ เลือกเมนูแทรกค่ะ รูปภาพ แล้วก็เลือกแผนผังองค์กรนะคะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะใช้งานแผนผังองค์กรได้แล้ว ส่วน การแทรกนะคะ การห้อยของ ตัวแผนผังองค์กรค่ะ ก็ คลิกที่รูปที่เราต้องการที่จะ เพิ่ม ในซี่ของผังองค์กรนะคะ ก็ แทรกค่ะ ระดับย่อยนะคะ แทรกลงไปก็จะมีผังองค์กรขึ้นมาให้เราค่ะ เขาก็จะมีให้เลือกเค้าโครงนะคะ ว่าเราจะทำแบบตามมาตรฐาน แขวนทั้งสองด้าน แขวนด้านซ้าย แขวนด้านขวา หรือจะเป็นเค้าโครงอัตโนมัติค่ะ ในที่นี้เราจะลองเลือก การแขวน ด้านซ้ายดูนะคะ อันนี้เราจะต้อง ถ้า เรายังไม่ เลือกตัวแขวนนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะเลือกเค้าโครงได้ค่ะ เราต้องเพิ่มตัวแขวนก่อน โดยการ คลิกแทรก ระดับย่อย แล้วก็เลือกเค้าโครง แขวนด้านซ้าย ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนตัวแขวนให้มาอยู่ด้านซ้ายของตัวระดับ ย่อยได้แล้วค่ะ ในส่วน เลือกนะคะ ก็จะเป็นระดับสาขาผู้ช่วยทั้งหมดเส้นทางการติดต่อ แล้วก็จะมี ความใหญ่ ความ ขนาดนะคะ ของผังองค์กรค่ะ ว่าจะเป็นขนาดไหนก็ มีตั้งแต่ 75% นะคะ ในการดูผังองค์กร ใน ส่วนของหน้าเอกสารค่ะ ในที่นี้เราก็เลือกเป็น 100% นะคะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะใช้ งานเกี่ยวกับผังองค์กร ในโปรแกรม Microsoft Office Word 2003 ได้แล้วค่ะ ค่ะ กลุ่มดิฉันนะคะ ก็ขอ จบการสอนการใช้โปรแกรม Microsoft Office Word 2003 เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ